สวัสดีครับเป็นตัวเอฟุตบอลโมบายทุกคนทุกท่านนะครับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแผนการเล่น ในสัปดาห์นี้นั่นเองครับก็คือแผน สี่ สอง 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 แล้วก็แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับบอกเลยว่า สอง แผนนี้ แผนใหม่ที่เล่นเข้ามือนั่นเองนะครับถ้าเล่นไม่เข้ามือไม่บอกนั่นเองนะครับโอเคครับไปดูแผนแรกก็คือแผน สี่ สอง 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 นั่นเองนะครับ โอเคกดไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information นะครับกดไปที่ Dream Team นะครับ แล้วก็ให้พวกเรากดไปที่ Best Team ตรงนี้นะครับกดไป เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ให้พวกเราไปเลือกที่โซนยุโรปตรงนี้นะครับกดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ตรงนี้นะครับ เอ ตรงนี้นะครับยาวใหม่นะครับ อ่ายุโรปนะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Sport Toto Super League ตรงนี้นะครับกดไป แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับ อิตันบูสปอร์ตรงนี้นะครับอิตันบูสปอร์นะครับรหัสแผนก็คือ หนึ่ง สิบสี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับรหัสแผนคืออะไร บางคนงงๆนะครับอันนี้บอกมือใหม่ไปด้วยนั่นเองครับ หนึ่งก็คือ ทวีปนั่นเองครับก็คือเอเชียตรงนี้นะครับเอยุโรปหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับทวีปนะครับสิบสี่ก็คือลีกนั่นเองครับลีกที่สิบสี่นั่นเองครับแล้วก็หนึ่งก็คือ อิสตันบูลหรือคือทีมนั่นเองนะครับโอเคกดดันไปอันนี้บอกมือใหม่ไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อ อ่าบางคนไม่รู้จักรหัสแผนนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปที่ game plan ครับตัวโค้ดแล้วก็ change formation แล้วก็ default นั่นเองครับแล้วก็จะได้แผน สี่ สอง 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 นั่นเองนะครับไปดูแนวทางการจัดทีมนะ แนวทางการจัดทีมนะครับ ตรงนี้เราประตูเราจะใช้ สาย Offensive หรือ Defensive ก็ได้นะครับถ้าใคร อยากได้แบบยืนตำแหน่งที่ดีก็สาย Defensive นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากได้สายแบบไปตัดบอล นั่นเองนะครับ ใช้สาย Offensive นั่นเองนะครับส่วน Center Back นะครับอันนี้จะใช้สไตล์อะไรก็ได้นะอันนี้อยู่ที่ การคุมกองหลังของเรานั่นเองครับแต่แนะนำถ้าไม่อยากให้หลุดนะใช้ บิวอัพคู่กันก็ได้หรือจะใช้บิวอัพคู่กับ Destroyer ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนใครจะใช้ Extra Frontman ก็ได้นั่นเองครับโอเคนะครับ ส่วนทางขวา แนะนำให้เป็นสาย Offensive นั่นเองครับเพื่อจะได้เติมเกมรุกนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ครับ เพื่อจะได้เติมเกมรุกด้วยนั่นเองนะครับ โอเคเพื่อ ตรงนี้มันตันแล้วเราจะถ่างออกมาก็ได้นั่นเองครับต่อไป ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับตัวนี้จะเป็น ดี เอฟ สองตัว แนะนำให้เป็น anchorman ตัวหนึ่งนะหรือจะใช้ Box to Box ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ Box to Box คู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Box to Box คู่นะครับ ถ้าใช้กลาง Box to Box คู่นะครับ ถ้าตัวหนึ่งมันเติม ตัวหนึ่งมันจะยืนตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าตัวหนึ่งเติม ตัวหนึ่งจะยืนตำแหน่งตัวนี้ ถ้าตัวหนึ่งเติมก็จะยืนตัวหนึ่งตัวนี้นั่นเองนะครับ มันจะเติมทีละตัวนะครับ มันจะไม่เติมพร้อมกันนั่นเองนะครับ แต่จะให้แบบกลางแบบแน่นๆเลยคือให้เป็นสายอ่า anchorman ตัวหนึ่งหรือ box to box ตัวหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับ หรือใช้ destroyer ตัวหนึ่งก็ได้นั่นเองครับ ไล่เบียดไล่บี้บอลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้แนะนำให้ใช้โฮก็ได้นะครับโฮตัวหนึ่งนะครับ หรือจะใช้เป็นแบบตัวสร้างสรรค์เกมตัวหนึ่ง creative playmaker ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือจะใช้โฮทั้งคู่ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เติมเกมรุกนั่นเองครับเผื่อใครอยากได้แบบเกมรุกตึงๆนั่นเองครับ ถ้าเติมเกมรุกแบบนี้มันจะเป็นแผน สี่ สอง สี่ ทันทีนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วนหน้าเป้าตรงนี้นะครับ แนะนำให้เป็น goal poacher นั่นเองครับ เพื่อที่จะได้วิ่งขึ้นข้างหน้านั่นเองครับ แนะนำให้เป็นตัวโหม่งดีตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตัวโหม่งดีตัวหนึ่งแล้วก็ตัวพิวๆตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วน skill skill ก็ส่วนไอ้ไอ้พวกกองกลางพวกนี้นะ แนะนำเลยครับ one touch pass heel trick through passing ต้องมีนั่นเองครับ ส่วนอ่าไอ้พวกนี้นะ skill ส่งนะครับ ต้องมี one touch pass นะครับ ไปเพิ่มเติมให้เขาเลยนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้แนะนำให้มีpinpoint ยิ่งดีนะ เปิดมุม gaming ตึงๆ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปแผนแรกนะครับ ต่อไปไปดูแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้โอ้ผมชอบมากเลยครับแผนนี้ ไปดูนะครับ Extra นะครับ User Information นะครับ Dream Team นะครับผมไปที่ Best Team นะครับ ตัวนี้นะครับ Best Team แล้วก็ไปที่โซนเอเชียโอเชียเนียนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ National นะครับ ตรงนี้นะครับ National แล้วก็ให้เลือกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียตรงนี้นะครับ รหัสแผนก็คือ สี่ หก สิบสาม นั่นเองนะครับ เลือกประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ รหัสแผน สี่ หก สิบสาม นะครับ กดเข้าไป แผนนี้โคตรตึงเลยนะ ผมเล่นเข้าเมืองมากเลยนะสองแผนนี้ โอ้โห บอกต่อเลยครับ โอเคนะครับ game plan ครับ แล้วก็ตัวโค้ช change formation แล้วก็ default โอเคนะครับ โอเค ไปดูแนวทางการจัดทีมบ้างนี่โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น ซี เอฟ สองตัวกลางตึงๆเลยนะครับ ผมชอบทุกวันนี้ผมชอบแบบใช้กลาง ซี เอฟ สองตัวเนี่ยมันไม่หลุดตำแหน่งดีนะ ทั้งรุกรับนั่นเองครับนี่โอเคนะครับ เหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูเหมือนเดิมเลย ใครใช้ Offensive Defensive ก็เลือกเอานั่นเองนะครับ ส่วน Center Back ก็แนะนำ Build Up คู่กับ ดี เอส นั่นเองนะครับ อ่าแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแนะนำให้เป็น สาย Offensive นั่นเองครับแต่ถ้าใครอยากได้เกมรับตึงๆก็สาย Defensive นั่นเองนั่น อ่านั่นเองนะครับต่อไปกลางรุกตัวนี้มันเป็นกลางเออไม่ใช่กลางรับนะครับกลางรับตัวเดียวแนะนำให้เป็น Anchorman นั่นเองครับเพื่อที่จะได้ยืนตำแหน่งแบบนี้นั่นเองครับอย่างเช่นโดดี้ฟาเมนโยกับซิมิโลนั่นเองครับ ถ้าใช้กลางรับตัวเดียวเนี่ยแนะนำให้เป็น Anchorman เลยนั่นเองครับ เพื่ออะไรครับ ถ้ามันเป็น box to box มันจะเติมนั่นเองนะครับเนี่ยมันจะดูตำแหน่งได้นั่นเองนะครับ ส่วน สองตัวนี้แนะนำให้เป็นสาย box to box เลยนั่นเองครับบอกเลยว่ากลางตึงๆเลยนั่นเองครับมันจะเติมด้วยแล้วก็มาช่วยเกมรับด้วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสายโฮนะ ซี เอฟ นะครับเติมอยู่แต่มัน ถ้าเล่นเกมรับมันจะไม่ตึงเท่าไหร่นั่นเองครับมันจะไม่ค่อยไม่ช่วยเกมรับเท่าไหร่นั่นเองครับถ้าสายโฮนะแต่ถ้าแบบต้องการเกมบุกจริงๆแนะนำโฮตัวหนึ่งแล้วก็ box to box ตัวหนึ่งนั่นเองครับแต่แนะนำ ส่วนตัวผมนะผมใช้ผมใช้ box อ่าแบบ box to box คู่นั่นเองครับส่วนตัวนี้เป็น anchorman นั่นเองครับ ต่อไปตัวนี้นะครับแนะนำให้เป็น Prolific Winger หรือ อ่าเป็นสาย Cross Specialist ก็ได้นั่นเองครับ ที่มันมีสกิล long range curler pinpoint crossing through passing นั่นเองครับนี่สองตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับแนะนำให้เป็น goal poacher ครับเหมือนเดิมก็คือมันจะวิ่งขึ้นหน้านั่นเองครับ กองกลางสองตัวนี้นะครับแนะนำเลย ตึงๆนะครับ through passing เหมือนเดิมครับ heel trick นะครับ one touch pass ต้องมีนะครับอันนี้ต้องมี one touch pass ครับตึงๆนะครับถ้ามีสกิล heading แนะนำให้ไปเพิ่มอ่าสกิล Aerial Superiority นะครับบอกเลยว่าโคตรโหดกระโดดยิงนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นั่นเองครับสองแผนนี้แนะนำให้เป็นเล่นเลยนั่นเองครับบอกเลยว่าตึงๆนั่นเองครับสำหรับแผน สี่ สอง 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 รหัสแผนตรงนี้คือ หนึ่ง สิบสี่ หนึ่ง นั่นเองครับ แล้วก็แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง รหัสแผนตรงนี้ก็คือ สี่ หก สิบสาม นั่นเองครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ